เอาละครับสวัสดีนะครับสวัสดีขอต้อนรับเข้าสู่ Tractor โอมนะครับเดี๋ยววันนี้ผมจะพาเจ้ายักษ์เขียวคันนี้นะครับมาลองดันดินดูนะครับก่อนรับชมก็อย่าลืมกดแชร์กดไลค์กดติดตามช่อง Tractor โอมด้วยนะครับ
ช่องไม่ช่อง
ผิดช่อง
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Tractor BOYz นะฮะช่อง Tractor BOYz นะฮะวันนี้ผมพาแทรกเตอร์โอมมาลองรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ในงานดันดินรุ่นนี้ก็เป็นตู้แอร์นั่งเย็นสบาย
ครับ ใช่ เย็นเย็นสบายจริง
6095B ครั้งแรกของแทรกเตอร์โอมที่จะมาขับ
ครั้งแรกแล้วไม่บอกด้วยนะว่าเกียร์แบบไหนครับเดี๋ยวผมจะทดลองเองนะ
ไปงมๆเอาเอง
ตามสไตล์ งงมาเองเดี๋ยว
ไปลองเลยดีกว่า
<laughs> ได้เอาครับทุกคนเดี๋ยวผมขึ้นไปดันแล้วนะครับ
อันนี้สองกล้องมุมเดียวกัน ทำมุกหลาว
โอ้เย็นเย็นเย็นสบายมาก ถอยหลังตัวไหน
ขวามือ ขวาขวา ขวา
ขวามือ
ขวามือคันเดียวกันกับ1 2 3 4อ่ะ <laughs> เจอยัง
ถอยหลังตัวไหน
เจอยัง
ฮะ
ยังไม่เจอใช่ไหม <laughs> อะไร
ไหนอะ เดินหน้าถอยหลัง
นั่นไง1 2 3มาดูตรงบังโคลนอ่ะ
อ๋อถอยหลังมานี่
โอเค
อ๋อ
ต้องเล่นเกียร์3กับเกียร์ R <laughs> เอาอีกรอบหนึ่งนะฮะพี่น้อง ตอนนี้จะเป็นการ ไลฟ์สองกล้องพร้อมกัน เฮ้ยถ่ายสองกล้องพร้อมกันเลย จะได้รู้ว่าเป็นแบบไหน นี่คือครั้งแรกของโอมในการขับจอห์นเดียร์ นะฮะ John Deere 6095B ตู้แอร์เย็นเย็น ตอนนี้ยังงงๆอยู่ ว่าจะแบบไหนดี เอาตรงๆผมก็ อันนี้ผมยังไม่เคยขับดันดินนะ รุ่นนี้แต่ผมเคยขับรุ่นอื่น คนที่ขับครั้งแรกก็จะงงๆกับการ ใช้เกียร์ของจอห์นเดียร์อยู่ อย่างเงี้ยฮะยังงงกับการใช้เกียร์ของจอห์นเดียร์อยู่ เขินกันบ้างนะครับ แต่ฮะคนมันเก่งครับแทรกเตอร์โอมฮะคนมันเก่งยังไงก็ ไปได้อยู่แล้ว ตอนนี้มาทำกล้องให้แทรกเตอร์โอมด้วย Tractor BOYz เป็นคนถ่ายนะ ยังไงก็ถ้าสนใจจอห์นเดียร์ก็ ติดต่อได้ที่ผมได้เลยนะฮะ Tractor BOYz ติดต่อได้ 0656941959 4 เฟซบุ๊กของแทรกเตอร์ ไรเนี่ยนัดดันไม่เนียนเลย อันนี้ฝีมือการดันดินของเทคโอมนะฮะดันดิน10 ล้อ เรามาดูกัน เดี๋ยวรอ10 ล้อมาใหม่อีกรอบหนึ่ง คันโน้นก็เป็น M105S นะฮะ ด้านความคล่องตัวก็ทางโน้นนะครับ แต่ เจ้าตัว 95B เนี่ยก็จะมีเกียร์ power reverser เช่นกันนะครับแต่ว่ามันไม่ใช่ตัวตู้แอร์ตัวตู้แอร์จะเป็นเกียร์ธรรมดาถ้าเป็นตู้แอร์ที่เป็นเกียร์ power reverser ที่แบบว่าไม่ต้องเหยียบคลัตช์ก็จะอยู่ในรุ่นของ110 แรงม้านั่นเองตอนนี้มี10 ล้อมาเที่ยวหนึ่งแล้ว10 ล้อมา1จ้า1คันนะฮะ เดี๋ยวรอแทรกเตอร์โอมกัน เอาแล้ววันนี้ ยังไม่คล่องนะ ยังไม่คล่องนะ
โอ้ยแรงแรงสุดยอดเลย เออผม
ยังไม่คล่องเลยอ่ะ
ไม่ค่อยเข้าใจแกอะไรนะ
ยังไม่คล่องเลยอ่ะ
ใช่ใช่ยังไม่เข้ามือแต่แรงแรง เมื่อกี้ผมแกล้งดันเต็มใบมีดเลยนะเต็มใบดันแล้วก็กระทืบคันเร่งเลยเครื่องไม่ตกเลยแรงม้าดีอ่ะเออแรงฟอกแรงต้นมันดี แบบปล่อยคลัตช์ด้วยนะล้อฟรีก็ฟรีไป แบบไม่ยกใบมีดเลยอ่ะ
เดี๋ยวเอาเต็มแล้วต้องเต็มหน่อยเทคโนมาทั้งทีมันต้องเต็ม เอามาดูคันนี้เดี๋ยวเอาเต็มอีกทีนึงเอาผ่ากลางไหมคันนี้
อะไรนะ
เอาผ่ากลางกองเลย
ได้ได้กลางเลยเดี๋ยว
เดี๋ยวเราคันนี้ เดี๋ยวคันนี้นะเดี๋ยวคันนี้ลงมาเดี๋ยวเราผ่ากลางกองเลย เอาให้เครื่องดับเลย
ดับเลย ดับกลางกองเลยเอาไว้ล้อกระจายเหรอ
เฮ้ยใจเย็น
ลุงแกมองหน้าแกอยากปะทะกับผมหรือเปล่าไม่รู้
<laughs> เรามาดูตัวนี้ต่อ ให้เขาเทเสร็จ เดี๋ยวคันนี้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวเราจะมาดั้มกลางกองเหมือนรู้สึกว่ามันจะอยู่ในช่องเดียวกันเลย ถ่ายกล้องเดียวเนี่ยเอาถ่ายกล้องชนกันหน่อยสิ
เออ เออ
ของเทเตอร์โอมเป็น GoPro 9ครับของผมเป็น GoPro 8
ผมถอดแมมใส่ตัวดับมันดึงยาก
อ๋อ เดี๋ยวเรากลาง เอามา
เอาตรงกลางเลยนะเดี๋ยวนะเข้ากลางเลยนะ
ขู่จังคนนี้นะ กลางกองนะ กลางกองนี่ต้องถ่ายตรงนี้ เดี๋ยวเรามาเอากลางกองฝั่งนี้กลางกองฝั่งนี้อันนี้ผมต้องคุยกับสองกล้องมากล้องใกล้ๆกันดีกว่า เนี่ยฮะ เดี๋ยวมาจากกองนี้นะครับเดี๋ยวเราใส่กลางกองเลย ว่าจะเป็นแบบไหน โอ้ มาแล้ว 6095B กลางลำ ไหวไหม เอาจ้า ไปอีกหนึ่งรอบนะฮะโอ้ ทีเดียวก็จะหายนะครับ ทีเดียวนะฮะทีเดียวครับกองดิน10 ล้อ เอาจ้าเป็นไงบ้างดับไหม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  ดับไหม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  โอ้ ไปได้ครับพี่น้องกลางกองโอ้ ไปจ้า นี่คือ 6095B จอห์นเดียร์นะครับ 95 แรงม้าตู้แอร์คันนี้ถ้ามือหนึ่งอยู่ 1,760,000 บาทนะครับ ใครสนใจก็ช่องผมได้นะตรงนั้นแว้นไปแล้วครับโนวาครับโนวาฮะตัวเก่าครับโนวานะฮะส่วนตัวนี้จอห์นเดียร์ครับไม่ใช่โนวานะฮะ ใจเย็นใจเย็นวัยรุ่น
สามทีหมดกอง คนแรง
สามทีหมดกอง10 ล้อนะครับพี่น้อง จับ เพราะฉะนั้น ลุงแกบอกว่าไม่ต้องทำอะไรแล้วอยู่สบายๆแล้ว ไม่ต้องทำอะไรแล้ว มีคนมาดันให้โอ้ยไม่ต้องเหนื่อย เรานั่งดูฮะ เดี๋ยวเรามาให้ลุงแกลองดันดูบ้าง แต่อย่าดีกว่า เห็นแต่แกขับเมื่อกี้108แล้วอย่าดีกว่า <laughs> นี่ จะถ่ายรูปหน้าปกเหรอ
อะไรนะ
จะถ่ายรูปหน้าปกเรามาจอดใกล้ๆกันเนี่ย
ไม่ผมอยากจะปะทะกับลุง <laughs> โอ้สุดยอดสุดยอดคันนี้แรง
สามทีสามที
torque ดีมาก
สามที10 ล้อหาย
3 ทีรอหาย แต่เมื่อกี้นะตอนดันนะแบบ เอาคันเร่งเขาว่าไม่มียกไปดันเลยอ่ะ แรงดีแรงดี เนี่ยแรงจุดต้นมันดีนะ คือไม่ต้องเร่งมากเลย ยอดเลย หลงรักเลยเนี่ย สวยสวยเย็นด้วย
เย็นด้วย นั่นแหละฮะที่แทรกเตอร์โอมเขาได้ขับลองกับรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ไปยังไงท่านใดสนใจรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ก็
ก็ลองดันดูนะครับ
ฝากไว้ด้วยละกันช่อง Tractor BOYz กับบริษัทไทยไทยแทรกเตอร์ตัวแทนจำหน่ายรถแทรกเตอร์จอห์นเดียร์ประจำจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะจ๊ะ น่าคลิปน่าจะนานแล้วแหละฝากด้วยสำหรับช่องแทรกเตอร์โอมและช่อง Tractor BOYz นะฮะซึ่งเราก็รู้จักกันมานานเราเวลามีอะไรเราก็คุยกันเพื่อให้ความรู้ซึ่งแก่กันและกันนะครับ ยูทูบเบอร์ท่านใดก็สนใจอยากจะ collab เราสองช่องก็ติดต่อมาได้ หรือใครสนใจที่จะอยากจ้างนะครับ อยากจ้างงานการโฆษณาหรืออยาก โฆษณา product ผลิตภัณฑ์ประชาสัมพันธ์ได้คนนี้จ้างได้ครับ
ครับ
ไม่แพงครับไม่แพง
กดแชร์กดไลค์กดติดตามช่องแทรกเตอร์โอมนะครับ
เดี๋ยวเราจะ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะไม่รู้ตอนไหนของผมแต่ของแทรกเตอร์โอมนี่บ่อยอยู่ของผมเนี่ยไม่รู้แล้วแต่อารมณ์เลย ไปแล้วจ้า